Upsize แต่ละอย่างพักฟื้นกี่วันจำและนำไปปฏิบัติ อ่ะขลิบไร้เลือดขลิบไร้เลือดเนี่ยจนกระทั่งแผลหายจนใช้งานได้ค่าเฉลี่ย สามถึงสี่ อาทิตย์พร้อมใช้นะครับแต่ส่วนท้าชอบถามว่าใช้ชีวิตได้ปกติไหมตามสบาย อยากทำอะไรก็ทำแต่ขออย่าเพิ่งไปวิ่งมาราธอนก็พอเดินปกติใช้ได้ครับเดินไปไหนมาไหนได้ไม่ได้เจ็บปางตายไม่ต้องนอนติดเตียงเข้าใจเนาะอ่ะสองแก้หลังเร็วอันนี้จริงๆพักฟื้นสั้นสุดแผลเนี่ย ห้าถึงเจ็ด วันหายแผลแค่สองเซนได้มั้งเอาที่ไหนมาเจ็บอันเนี้ยเจ็บน้อยสุดเลย หลังเร็ว เจ็ดวันพร้อมใช้แผลหาไม่เจอเนาะ upsize ฟิลเลอร์แยกเลย ถ้าไม่ขลิบ หรือขลิบมาหรือยัง ขลิบมาแล้วฉีดปุ๊บใจร้อนคืนนี้ใช้ได้เลยแต่ถ้าคำแนะนำขอนะ ห้าถึงเจ็ด วันโซยได้ตามสบาย แต่ถ้ายังไม่ขลิบขลิบก่อน ขลิบเสร็จเติมฟิลเลอร์ค่าเฉลี่ยเนี่ยสามอาทิตย์เติมฟิลเลอร์ได้เติมปั๊บห้าวันเจ็ดวันพร้อมใช้สรุปก็คือขลิบ upsize ฟิลเลอร์เดือนหนึ่งใช้งานได้ อ่ะ ยาวทุกตัวที่มียาว full course total course ค่าเฉลี่ยใช้งานได้ สี่ถึงห้า อาทิตย์พร้อมใช้เหตุผลคือรอให้ตัวที่ทำยาวเซ็ตตัวก่อนพร้อมโยกงั้นความเข้าใจก็คือขอ สี่ถึงห้า อาทิตย์นะครับพร้อมจ้วงพร้อมใช้แต่เหตุผลเนื่องจากว่ามันเป็นแผลที่เขาเรียกว่าผ่าตัดลึกสุดยุ่งยากสุดเจ็บนิดหน่อยนะครับถ้าฉีดยาชาทำเนี่ยมีบ้างแต่ถ้าบางคนที่รู้สึกว่าชีวิตนี้ไม่อยากเจ็บเลยบล็อกหลังดมยาเลือกได้ครับทำยาวชีวิตเปลี่ยนพักฟื้นแค่ สี่ถึงห้า อาทิตย์ไม่ได้นานอย่างที่คิดหลังทำไม่ได้ปางตายเดินไปไหนมาไหนได้แต่สิ่งที่หมอชอบย้ำอยากให้ดูแลให้ดีเพราะการทำยาว คนทำในประเทศมีน้อยมากเพราะห้ามอักเสบห้ามติดเชื้อเพราะถ้าติดเชื้อขึ้นมา จะไม่ได้ความยาวเลย งั้นที่หมอเนียบมากทำตามคำสั่งดูแลแผลให้ดีอยู่ให้ดูแลแผลก่อนนะครับ ทำยาว ไม่ว่าจะเป็น full course total course หรืออยากทำยาวอย่างเดียวทำให้ได้ยาวขึ้นจริงพักฟื้นสบายๆมากใช้ชีวิตปกติได้แต่รอให้เวลาเขาหายก่อนนะครับ สุดท้ายอาจจะมีแถมมาเข้ามานิดนึงก็คือ scrotal web หนังถุงอัณฑะในคนที่หนังมันเยอะอะหนังมันสูงอะมันเซ็ตลำไม่ได้มีในเงื่อนไขที่ต้องทำร่วมกับ full cost total cost หรือทำใหญ่บ้างอันเนี้ยหมอหลบแผลจนหาไม่เจอแล้วพักฟื้นประมาณ สิบถึงสิบสี่ วันงั้นในคนที่ต้อง upsize ทำหนังถุงอัณฑะเนี่ยพักแค่สิบวันไอตัวสำคัญน่ะนู่น upsize นู่นนะครับขีบนู่น งั้นจะเห็นว่า ชุดใหญ่สุดก็พักฟื้นแค่ สี่ห้า อาทิตย์อยากชีวิตเปลี่ยนเตรียมตัวเตรียมใจเตรียมตังค์แล้วมาเจอหมอ